Razer Gold ช่องทางการเติมเกมและแอปดังทั่วโลกสมัคร Razer ID วันนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายในการใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นเติมเกมซื้อไอเทมหรือแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Razer Gold สมาชิกจะได้รับ Razer Silver โปรแกรมสะสมคะแนน เพื่อแลกรับของรางวัลอาทิเช่นชุดอุปกรณ์ Razer Gear หรือรางวัลดิจิตอลต่างๆ มากมาย
โย่ก่อนอื่นกด follow IG กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมก็แตกเรียบร้อยแล้วฮะ 19,000 ภาพ เมื่อวันก่อนดูยังประมาณ 18,000 อยู่เลยนะ ตอนนี้ส่งเข้ามากัน 19,000 ภาพ แน่นอนว่าชีวิตนี้ยังไงก็วาดไม่หมด และใน EP นี้นะเป็นโจทย์ของ HALLOWEEN ก็หลายๆคนก็ส่งมาใน character ที่เป็นผีนะครับ ส่วนมากจะเป็นแบบแนวมาสคอตถือตะกร้าฟักทองนะครับ แต่ผมคัดเลือกของเด็ดไว้แล้วครับผม เดี๋ยว วันนี้เราจะไปกันไวนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าใครจะได้ถูกรับเลือกขึ้นมาวาดบ้าง ไปดูภาพแรกกันเลยครับผม เอาล่ะมาเปิดงานกันด้วยภาพนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นภาพของคุณ CX Cumber นะฮะ อ่านชื่อผิดขออภัยไว้ด้วย ก็วาดออกมาเป็นแนวจิบินะครับ ต้นแบบวาดสวยมาก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสีน้ำหรือว่าใส่ texture กระดาษสีน้ำให้มันดูเป็นสีน้ำนะ แต่ว่าลายเส้นคือดีมากจริงๆ คือองค์ประกอบอะครบถ้วนมากเลย เวลาเราจะวาดภาพภาพหนึ่งอะเราต้องจัดองค์ประกอบประมาณสัก 3 อย่าง เพื่อให้มันออกมาสมบูรณ์นะ ถ้าใครเคยเรียนองค์ประกอบศิลป์ก็น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างว่าในภาพภาพหนึ่งมันควรจะจัดอะไรเข้าไปบ้างนะครับ อันนี้ก็เนี่ยมีทั้ง character มีทั้ง item มีจุดโฟกัส ตรงนู้นตรงนี้เต็มไปหมดเลย คืออันเนี้ยเป็นงานที่สุดยอดมาก คือยอมรับตามตรงเลยว่าเราไม่สามารถวาดได้สวยเท่าต้นแบบนะฮะ แต่ก็จะวาดในสไตล์ของเราเอง ภาพต้นฉบับมาใน สัดส่วนของ GB หรือ SD นะฮะ ก็เราก็เอาบ้าง อันนี้คือสัดส่วน SD ของ Fatlipz นะครับ มันก็จะดูเป็นเด็กมากกว่าเป็น SD นะ อันนี้มันคือยอมรับเลยว่าไม่ถนัด GB อย่างรุนแรงนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมได้วาดน้อยมากในชีวิต คือตอนวาดภาพนี้คิดอยู่ตลอดเลยว่าทำไมเขาวาดสวยจังวะ เรานั่งดูว่าเฮ้ยเขาใช้อะไรใช้สีน้ำเลยเหรอ หรือว่า ใช้ texture กระดาษสีน้ำเฉยๆนะฮะ อยากรู้คำตอบมากเลย อย่าลืมมาเม้นบอกกันด้วยนะ แต่ดูแล้วจะเป็นแบบสีน้ำเลยก็ได้นะ อาจจะเป็นสีน้ำเลย เพราะว่า texture มันสวยมาก แต่สีมันดูแบบ มันคมผิดปกตินะครับ ผิดปกติของสีน้ำมากๆ แต่ว่าโดยรวมคือสวยมากครับผม นี่ฮะ ของผมวาดเสร็จเรียบร้อย คือผมไปเห็นภาพนี้เว้ยมันน่ารักดีอ่ะมันเป็นฟักทองนะฮะพอกดเข้าไปเนี่ยแล้วเราเลื่อนไปอีกภาพหนึ่งโอ้โห อันนี้คือต้องวาดนะฮะ โอ้โหมาแบบซ่อนเร้นมากอันนี้ขอให้คะแนนcreative idea เลยนะฮะ คือนี่ขนาดแบบว่าไม่ได้ลงแบบภาพที่จะส่งมาเป็นโจทย์นะลงแค่แบบรูปฟักทองอ่ะเขายังดึงดูดให้ผมไปกดมาได้อ่ะ อันนี้พีคจริงนะฮะมันคือความขี้สงสัยของเรานะครับคืออยากรู้ว่าอีกภาพหนึ่งที่อยู่คู่กับไอ้ฟักทองอันเนี้ยมันคือภาพอะไรนะฮะแล้วพอกดเข้ามาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับแบบสุดยอดมากมันคือสิ่งที่ผมกำลังตามหาเลยครับคือตัวละครหน้าตาแบบโรคจิตโรคจิตหน่อยนะฮะแล้วก็ วาดไม่ยากนะครับคืออันเนี้ยมันวาดแค่หน้าแล้วก็หัวหมาใช่ไหมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยวาดเป็นขนหมาทั้งตัวเลยมันก็ดูเป็นสาวน้อยมนุษย์หมาป่าแล้วนะฮะ ลืมอ่านชื่อของเจ้าของภาพเลยนะฮะ windy_ploy.jpg นะฮะดีๆฮะอันนี้ชอบงานมากเลยมัน ดูมีพลังดีนะฮะแล้วดูแบบ มันเหมาะกับ HALLOWEEN ในยุคนี้ คือมันจะเป็นแบบ ผีน่ารักน่ารักแบบสมัยก่อนมันก็มันบ่อยแล้วนะเราวาดผีแบบน่ารักน่ารักวาดแม่มดน่ารักมาเยอะแล้วอ่ะก็ ปีนี้อยากวาดอะไรแบบโหดๆบ้างขอบคุณมากๆสำหรับโจทย์วาดที่มันน้อยนิดแต่มหาศาลนะฮะ คือมันมีแค่หน้ากับหมวกหมาป่าแค่เนี้ย แต่ทำไมมันถึงแบบมันถึงทรงพลังได้ขนาดนี้วะ อันนี้ดีจริงๆนะครับ นี่วาดหน้าเปื้อนเลือดให้ด้วยนะแล้วก็ เสริมพลังด้วยทำให้ลูกตามีไฟพุ่งออกมาวาดเสร็จแล้วฮะรอดูตอนโมชั่นเลย ปิดท้ายคลิปนี้กันด้วยภาพของคุณเยี่ยเทียนหลินหรือปะอ่านชื่อผิดนี่ขออภัยจริงๆนะครับมันมีความจีนมากๆเลยซึ่งก็เหมือนกับคนวาดนะฮะคนนี้ผมเล็งมาหลายสัปดาห์แล้วในหลายๆ EP เนี่ยเราจะมีการ พูดถึงนักวาดคนนี้เสมอด้วยลายเส้นแล้วก็องค์ประกอบที่มีความจีนมากๆมันเลยทำให้ภาพเนี่ยดูมีความครบถ้วนนะดูแน่นนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ลองเข้าไปดูงานกันได้นะฮะก็สวยหลายงานเลยฮะนักวาดคนนี้ในภาพนี้เขาวาดมาเป็นผีพรายนะครับอยู่ในชุดคอจีน มีปลาจีนๆว่ายวนรอบอยู่นะไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรแต่ว่าพอมาอยู่ในมือผมแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นปลาไหลทันทีอันนี้ไม่รู้ว่าทำไมอาจจะเป็นที่ลายเส้นของผมเองที่ไม่สามารถวาดสัตว์อะไรก็ตามให้มันดูเท่หรือน่ารักได้มันจะออกมาน่ากลัวหมดเลยถ้าผมวาดสัตว์อ่ะอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าแทบไม่ได้ฝึกวาดสัตว์เลยนะครับส่วนมากดูแบบแล้วก็มโนเอาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสัตว์ที่ผมวาดเนี่ยมันจะดูเหมือนไม่มีกระดูก <laughs> เหมือนนักเก็ตอ่ะ เอาล่ะก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือผีพายเวอร์ชั่นของ Fatlipz ไม่เท่เท่าของต้นฉบับแต่มันต้องมีการดัดแปลงนิดนึงอะนะที่แน่ๆคือปลานะฮะปลาเขานี่แบบดูเป็นสัตว์เทพเหลือเกินของเรานี่แบบสัตว์เดรัจฉานชัดๆก็ประมาณนี้นะสำหรับ Fatlipz Redraw Halloween นะฮะใน EP นี้เราใช้เทคนิคแบบ Grayscale Paint ทั้งคลิปเลยเริ่มคล่องแล้วเดี๋ยวไว้มาสอนนะครับผมมันสุดยอดมากเทคนิคนี้และนี่ก็คือผีพายในเวอร์ชั่นของ Fatlipz ครับผม และก่อนจากกันผมฝากไว้ด้วยกับ Crunchyroll เว็บไซต์อนิเมะถูกลิขสิทธิ์สุดฮิตส่งตรงจากญี่ปุ่น คือส่งตรงจริงๆนะ เรียกได้ว่าดูช้ากว่าญี่ปุ่นแค่ 1 ชั่วโมงเองนะเขา on ปุ๊บ 1 ชั่วโมงเราได้ดูเลย ไม่ว่าจะเป็น Smile One Piece Naruto หรืออนิเมะฝั่งอเมริกาที่หาดูแสนยากในที่อื่นๆ ที่ Crunchyroll เนี่ยมีให้เลือกดูหลายเรื่องพร้อมซับไตเติลภาษาอังกฤษนะฮะคือมันสดมากๆนะก็เลยต้องเป็นซับอังกฤษก่อนหมดปัญหาซับแปลผิดซับแปลมั่วนะฮะแถมได้ฝึกภาษาด้วยและในวันนี้ก็มีโค้ดสมาชิกพรีเมียม1เดือนมาแจกเพื่อนๆด้วยนะฮะจำนวน20รางวัลหากใครดูครบแล้วถูกใจก็สามารถไปซื้อโค้ดสมาชิกพรีเมียมได้ที่เว็บไซต์ของ Razer Gold นะครับวิธีใช้โค้ดก็ง่ายนิดเดียวนะครับผมเข้าไปที่ www.crunchyroll.com/redeem นะฮะ Login ID ถ้ายังไม่มีให้สมัครก่อนใส่โค้ดลงในช่อง Redeem Code และคลิก Continue เพื่อเข้าสู่ระบบบัญชี Crunchyroll ของคุณ แล้วก็คลิกที่ปุ่มแลกแค่นี้เองฮะกติกาสำหรับคนที่อยากได้โค้ดนะครับผมก็แค่คอมเมนต์มาว่าชอบภาพไหนในคลิปนี้นะครับพร้อมอีเมลของคุณ คอมเมนต์ไหนเขียนถูกใจสามารถรอรับโค้ดทางอีเมลได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ